สวัสดีค่ะ มาพบกับความรักความสัมพันธ์ในคลิปนี้ของคนวันอาทิตย์นะคะ ว่าคนวันอาทิตย์ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าครูในการดูคลิปครั้งนี้ต่อไปนะคะ หรือจะเป็นการอัปเกรดของคุณต่อไปในคลิปหน้าต่อไปในสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ขอกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ โอเคนะคะแม่หมอขอบอกก่อนว่าดวงแบบนี้มันเป็นดวงความรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะเป็นหมื่นคนแสนคนล้านคนอย่างนี้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ คุณคิดซะว่ามันเป็นดวงความรวมนะ ถ้าใครอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่ข้างบนนี้นะคะ ข้างบนนี้เป็น ID Line ของแม่หมอเองนะคะ POK2355 นะคะ คลิกเข้ามาก็จะเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะ โอเค ก่อนที่แม่หมอจะเปิดคลิป แล้วก็จะสับไพ่เปิดไพ่ออกมาแบบนี้ แม่หมอก็อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว ขอให้เป็นพลังงานบวกให้กับคนวันอาทิตย์ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แม่หมอเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ก็คือข้างบนนี้จะเป็นของตัวเจ้าชะตานะ แถวล่างนี้จะเป็นตัวของคนรักคู่ครองของความรักความสัมพันธ์ของคุณเองนะคะ ทีนี้ใบแรกของคุณคือ Ten of Wands Ace of Wands King of Swords Kate of Pentacles นะคะ แล้วใบที่แถวล่างของคนรักของคุณก็ได้ King of Wands The World Ace of World ขอโทษค่ะ ขออภัยนะคะ Ace of Swords แล้วก็ Devil นะคะ คือความรักความสัมพันธ์ของคนเจ้าชะตานี้นะคะ คนวันอาทิตย์จะเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวมาก เป็นที่แบบถึงไหนถึงกันนะ คือฉันอยากจะเอาอย่างนี้อยากจะได้อย่างนี้ ฉันต้องได้ ฉันต้องทำฉันต้อง คือฉันอยากจะทำในความสามารถของฉันเอง ในฝีมือของฉันเอง ในความคิดความสามารถของฉันเอง ฉันทำอะไร ฉันก็ต้องได้นะ ฉันทำยังไง ฉันก็ต้องสำเร็จนะ ในน้ำมือของฉันเอง ในความคิดความสร้างสรรค์ของฉันเอง มีใจเด็ดเดี่ยวนะคะ คนวันอาทิตย์ อันนี้เป็นลักษณะในตัวตนของคุณนะคะ ทีนี้ก็ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนขยันนะ อยู่กับเรื่องงานเรื่องเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ช่วงนี้งานเงินคุณกำลังพุ่งกำลังรุ่งโรจน์เลยทีเดียวนะคะ แต่เมื่อมองเห็นการ Ten of Wands เนี่ยดูเหมือนว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายที่หลายอย่างจิปาถะให้สะสางมากมายเลยนะคะ คุณก็อยากจะสะสางให้มันแล้วๆเสร็จๆไปทีละขั้นตอนขั้นตอนไปนั่นแหละนะคะดูเหมือนค่าใช้จ่ายจิปาถะนี่นั่นโน่นค่าบุตรค่าบริวารค่าครอบครัวให้พ่อให้แม่ให้ ต่างๆนานาที่คุณกำลังจะสะสางอยู่นะตอนนี้นะคะอันนี้เรามาถามความรักความสัมพันธ์กันนะคะก็คือมันจะเกี่ยวโยงกันมาแม่หมอเห็นอะไรแม่หมอก็จะพูดออกไปนะคะ คือเจ้าชะตาก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้ถามว่าคนรักของคุณแถวล่างนี้นะคะเป็นความรักของคุณจะเป็นผู้หญิงที่ ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความสุขสดชื่นสดใสมีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การเงินการงานสุขภาพความรักหรือจะเป็นอะไรในรอบตัวของเขาเนี่ยเขาจะมีความพรั่งพรูมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะมีความ คือทุกอย่างในเขาอ่ะเขาเพียบพร้อมหมดแล้วนะคะในผู้หญิงของคุณหรือในผู้ชายของคุณนี่แหละนะดูได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วในตัวตนของเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ก็เอาการเอางานพอสมควรนะคะ แม่หมอเห็นการ ไพ่เก้าดาบ เหมือนเขารู้สึกว่า มีเรื่องที่ บอกใครไม่ได้สับสนอลหม่านนะก็เรื่องความรักอันนี้เรามาเปิดดูเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าถามว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือว่าดูเหมือนว่าเขา อาจจะเขากับคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่เดวิลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นความรักที่มาผิดแผกแหวกแนวก็หมายความว่าเป็นความรักที่ซ่อนแอบแอบซ่อนเป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่รักที่อดีตชาติที่ตามมา ครั้งนี้นะคะมันยังเป็นความรักที่ยังมาผิดเวลาหน่อยนะคะเป็นความรักที่ลุ่มหลงรักกิเลสนะคะรักที่ พวกคุณถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันยังไงจะ มีวาทะวาสินที่พลาดกันยังไงก็ กลับมารักกันเหมือนเดิมกลับมาพบเจอกันเหมือนเดิมอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะมันเป็นความรักที่ ยังไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นความรักที่ยังซ่อนแอบแอบซ่อนนะเป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะเป็นความรักสีเทาอยู่ นะคะเป็นความรักที่มาช้ามาผิดเวลามา รักในเวลาที่ ยังไม่ใช่นะคะ คือถามว่าเขาก็เป็นผู้หญิงที่ดีนะคะเป็นผู้หญิงที่ สร้างความรักความสุขให้กับคุณได้สร้างความสมหวังให้กับคุณได้มีการ offer กัน มีการที่ matching กันได้มีการที่คลิกกันได้ดีนะคะแม่หมอเห็นนะคะแล้วทีนี้แม่หมอจะมาขยายนะคะ ไม่ได้ขยายมาถามเพิ่มนะมาถามเพิ่มว่า คนรักของคุณเขารู้สึกยังไงบ้างนะ คนรักของคุณเขารู้สึกกับคนวันอาทิตย์ยังไงบ้างคะ ขอให้นึกถึงหน้าคนรักของคุณไว้นะคะคู่กรณีของคุณนั่นแหละนะที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขาอยากจะบอกคุณยังไงบ้างคะคนวันอาทิตย์คะ อุ้ย Ten of มาอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> โอ้ย10 ดาบ3 ดาบ <laughs> ยังไงเนี่ย คนวันอาทิตย์คะ ดูเหมือนว่าคุณดูเหมือนกันทิ่มแทงผิดหวังกัน ผิดหวังเหมือนจากคนรักหรือเปล่านะ เป็นรักสามเศร้ารัก รักที่โดนหักหลังนะคะรักที่ยังไม่ คือยังมันเป็นทำอะไรที่ยัง คิดไม่ซื่อต่อกันนะคะเป็นความรักที่ผิดหวัง ทิ่มแทงโดนปัก10 ดาบเนี่ยนอนแอ่งแมงอยู่ <laughs> อันนี้คือแม่หมอเห็นดูตามไพ่นะแม่หมอจะอ่านตามไพ่นะคะเพราะว่าดูเหมือนว่าคนรักของคุณอาทิตย์ มันเป็นความรักที่6 เหรียญนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยัง offer ใน2 คนนะคะ2 คนในเวลาเดียวกันก็คือ เป็นสายเปย์ก็ได้นะคะหรือว่าอันนี้อาจจะสับกันได้นะถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นคนรักของคุณถ้าไม่ใช่คนรักของคุณก็จะเป็นมือที่3นี้ก็ได้นะมันมีความให้ offer ต่อกันคลิกกันอยู่นะให้ความสายเปย์กันอยู่นะอาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองเป็นของฝากอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นเรื่อง การปรึกษาหารือกันการ offer งานกันอย่างนี้ก็ได้นะมันจะมองได้หลายแบบหลายมุมหลายมองนะเพราะว่าแม่หมอเห็นการเป็นความรักที่ยังซ่อนแอบซ่อนเป็นความรักที่ทิ่มแทงกันอยู่เป็นความรักที่ผิดหวังนะที่เหมือนว่าคุณรู้แล้วแหละแต่คุณก็ยังทำใจไม่ได้นะคุณก็ยัง น่าชื่นอกตรมนะประมาณว่า รู้แล้วแหละเห็นแล้วแหละฉันรู้แล้วว่าคุณทำอะไรฉันรู้แล้วว่าคุณหักหลังฉันฉันรู้แล้วว่าคุณมีอีกคนนึงแต่ฉันก็ยัง ลืมไม่ได้ฉันก็ยัง มีความเจ็บปวดมีความ โดน เจ็บแบบเนี้ยนะคะโดยทั้งที่คุณก็ยังวางไม่ได้เหมือนกันนะคะคุณอะไรที่จะเป็นลักษณะนี้นะ แม่หมอเห็นแล้วก็ เนาะ เห็นใจค่ะคุณอาทิตย์นะ ดูเหมือนว่าคุณก็ยัง เจ็บปวดอยู่นะคะ การทิ่มแทงการโดนหักหลังการผิดหวังเนี่ยการเหมือน มีการจะจบ หักล้างกันแต่ยังไม่นะคะยังไม่ถึงกับ หย่าร้างกันนะ ก็ยังมีการ offer เงินเงินทองทองกันอยู่มีการช่วยเหลือกันอยู่นะคะ ทีนี้เรามาถามความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ แล้วความรู้สึกของคุณคุณอยากจะบอกคุณรักกลับไปว่ายังไงคะ คนวันอาทิตย์อยากจะบอกคนรักกลับไปว่ายังไงบ้างคะ ขอ3ใบจ้า อ่ะหลุดแล้วเอาเลย ไอ้ Knight of Pentacles ค่ะ Three of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Two of Wands คุณอยากจะบอกคนรักว่า ฉันก็ยังรักคุณอยู่นะ ฉันก็ยังที่อยากจะมอบสิ่งดีๆให้คุณอยู่ อยากจะทำอะไรที่ ในเรื่องความรักให้มัน มีความสุข มีความ ชื่นมื่น มีความสุข มีความสมหวังต่อกันอยู่ มีความสำเร็จ มีอะไรในสิ่งที่ดีๆที่จะร่วมสร้างกับคุณอยู่นั่นแหละ แต่ว่า สองดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฉันก็ยังลังเลอยู่อ่ะ ฉันก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ฉันก็ยังให้คำตอบกับคุณไม่ได้อย่างไม่เต็มที่นะคะ คุณจะบอกคนรักแบบนี้นะ คนวันอาทิตย์ สอดคล้องกันนะคะไพ่ นะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะไพ่ของคุณมันจะขึ้นสองดาบ แล้วไพ่ทางคนรักของคุณมันจะขึ้นสามดาบเห็นไหมคะ มันจะสอดคล้องกันเลยนะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาถามว่า แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ และแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอ3ใบนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ คือความรักของคุณมันก็ยังเป็นความรักที่ offer ต่อกันได้ให้ความสุขต่อกันได้ให้ความสำเร็จต่อกันได้อย่าง สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงอยู่นั่นแหละค่ะ เป็นความรักที่ บริสุทธิ์ เป็นความรักที่ ยั่งยืนต่อไปได้นะคะ เขาและคุณเห็นไหมคะ เขาก็ยังเห็นไหม เขาก็ยังมอบความสำเร็จความสมหวังมาให้คุณได้นะคะ นะ เห็นไหมคะ อีกคนนึงก็เหมือนกับจะทำสิ่งดีๆร่วมกันนะคะ ยังจะ ทะเยอทะยานในความรักยังจะมอบสิ่งดีๆให้แก่กันอยู่นะ อีกคนก็เห็นไหม ก็จะเอาความสำเร็จวิ่งมาหากันด้วยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุข มีความสำเร็จ มีความสมหวังต่อกันได้ในอนาคตนะคะ คุณสองคนก็ยังรักกันอยู่นะคะ เป็นรักความรักที่ สามารถที่จะไปกันได้ด้วยดีในอนาคตได้อยู่นะคะ คุณวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าไพ่The Hierophant ออกมาบอกว่ารักของคุณมันเป็นรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้ความเป็นคู่กันแล้วนะ เป็นรักที่บริสุทธิ์ รักที่ยั่งยืน รักที่สมหวัง รักที่เป็นอะไรที่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วนะคะ คนวันอาทิตย์คะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดู ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ ไพ่อยากจะแนะนำอย่างไรกับความรักความสัมพันธ์ของคุณวันอาทิตย์คะ อ๋อไพ่อยากจะแนะนำว่า ความรักของคุณมันยังเป็นความรักที่สร้างครอบครัวให้กันได้แบบฉบับสมบูรณ์ได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่า The Empress ออกมาบอกถึง เห็นไหมคะ The Empress กับ 9 ถ้วยนะคะ Knight of Cups มามันเป็นอะไรที่มีความสุขความสำเร็จได้นะไพ่แนะนำออกมาว่า คุณก็ยังเป็นครอบครัวให้ความรักความผูกสัมพันธ์กันได้อย่างดีเยี่ยมนะคะเพราะว่าก็ต้องให้ลดละความเจ้าเล่ห์นะคะความเจ้าเล่ห์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลงนะถ้าสมมติว่าเป็นแฟนคุณอย่างนี้ก็ ถ้าเขาลดทิฐิลดมานะลงลดความเอาแต่ใจตัวเองลงมันก็จะสร้างความรักความสัมพันธ์กันได้ดีหรือถ้าแม้กระทั่งคุณอย่างนี้ก็ได้ฮะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณแฟนก็คุณเองก็ลด สมมติว่าความรักของคุณเนี่ยมันเป็น คือรู้เกณฑ์กันแล้วรู้นิสัยกันแล้วนะคะก็ยัง ทำอะไรในความต้องการของเขาอยู่อย่างเงี้ยก็มันก็จะสามารถที่จะลดทิฐิลดอีโก้ของเขาได้ลดอะไรที่แบบมัน คือถ้ามันพูด เข้าอกเข้าใจกันและกันแล้วนะคะไม่สร้างสิ่งที่บาดหมางใจกันหรือว่าลด ภาวะของมือที่สามลงไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือออกห่าง มันก็จะสร้างความสุขความสัมพันธ์ของคุณได้เป็นครอบครัวฉบับสมบูรณ์ได้อย่างดีเยี่ยมนะเพราะว่าคุณก็ยังรักกันอยู่คุณก็ยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันอยู่เป็นความรักที่มีความสุขให้แก่กันและกันได้อยู่นะคะ โอเคนะคะก็ขอจบคลิปของคนวันอาทิตย์แค่นี้นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะที่มุมบนสุดเห็นไหมคะเป็น ID แม่หมอเองนะคะ POK2355 นะคะทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แน่นอนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับที่จะเป็นการอัปเกรดคลิปต่อไปของคุณในสัปดาห์หน้าก็ได้นะคะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในกำลังวันไปเรื่อยๆนะคะมันจะมี1 เดือนถึง2 เดือนอย่างนี้นะคะดวงมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะมันก็อยู่ที่ การกระทำของตัวคุณเองนะคะเพราะว่าไพ่เนี้ยมันจะบอกเหตุการณ์ได้บอกล่วงหน้าได้มันเป็นศาสตร์ไพ่แห่ง ของ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นศาสตร์แห่งความรู้ชนิดหนึ่งนะคะที่ผู้คนให้การยอมรับ 80% นะ 80% แล้วนะตอนนี้นะคะ โอเคก็ขอจบคลิปของคนวันอาทิตย์แค่นี้นะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวอย่าลืมทักแชท add ไลน์แม่หมอเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ